ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้หมอลำเดชะหน่อยจะพามาชม วิวทิวทัศน์บรรยากาศแบบสบายๆของเกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวหมอลำเดชะหน่อยจะพาชมบรรยากาศแบบสบายสบายเนาะพี่น้องเนาะป้ามาชมครับหมอลำเดชาครับท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านผู้ชม บรรยากาศของริมฝั่งของห้วยน้ำคำแต่ว่าห้วยน้ำคำนี่เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเป็นสถานที่แลนด์มาร์คท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำเบิ่งคลื่นพี่น้องเดี๋ยวหมอลำเดชาหน่อยให้เบิ่งเลยนี่ครับท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศนี่รู้สึกว่าสดชื่นอันนี้เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าแบบสดชื่นเด้อพี่น้องเด้อสถานที่แลนด์มาร์คน่าท่องเที่ยวเป็นสถานที่ที่จังหวัดศรีสะเกษเชิญชวนมาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เป็นหอคอยของจังหวัดศรีสะเกษถ้าขึ้นไปทางเทิงนี่จะเห็นจังหวัดศรีสะเกษนี่เก้าสิบเก้าองศาเห็นจังหวัดศรีสะเกษนี่ถึงเก้าสิบเก้าองศาเด้อท่านผู้ชมนี่เด้อบรรยากาศดีแฮงพี่น้องอยู่กับริมฝั่งน้ำบรรยากาศโอ้ยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีสถานที่ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจส่วนว่าด้านข้างหลังส่วนว่าด้านข้างหลังนี่เป็นสถานที่ที่ดูดีแฮงพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งสถานที่ร่มรื่นเต็มไปด้วยกลิ่นกุหลาบดอกไม้พืชพันธุ์นานาชนิดเต็มเลยพี่น้อง นี่ครับท่านผู้ชมครับร่มรื่น ถ้าผู้ใดบ่มักริมฝั่งน้ำว่าเวลาลมพัดอากาศมันเย็นมันหนาว กับนั่งพัก อยู่ในสถานที่ที่ ดูสวยงามพี่น้อง ถ้าผู้มักริมฝั่งน้ำอากาศเย็นๆลมพัดโชย ขนำ กันนี่แหละครับพี่น้องครับ อันนั้นว่าเป็นหยังแน่นั่นพี่น้อง อันนี้หมอลำชีธิพรน้อยสมบูรณ์กำลังนั่งตัดต่อคลิป เฮ็ดหยังน้องหมอลำชีธิพร
ตัดต่อคลิปค่ะ
อ๋อกำลังทำงาน กำลังทำงานเนาะพี่น้องเนาะ มีครับ
พ่อไลฟ์สดหรืออะไร คลิป
มีต้นไม้หลายอย่างหลายชนิด อ่ะคลิปนี้ ถ้าถือใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง รัวๆให้หมอลำเดชานำเด้อพี่น้องเด้อ สุขสมหวังเป็นของพี่น้องเนาะครับเนาะ ให้ มีความสุขกับบรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำครับพี่น้องครับสวัสดีครับ